ลองนึกภาพตามนะครับ สงครามที่เกือบจะทำลายล้างอาณาจักรอิสลาม ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มเลยด้วยซ้ำแต่กลับกลายเป็นว่า สงครามครั้งนี้นี่แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก นี่คือเรื่องราวของสงครามริดดะครับ มันเป็นคำถามที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ว่าถ้าผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากไปแล้วเนี่ย อาณาจักรที่สร้างมากับมือ จะไปต่อยังไง จะรอดไหม นี่แหละครับ คือโจทย์สุดหินที่รัฐอิสลามยุคแรกต้องเจอเลยในช่วงศตวรรษที่ 7 คือพอท่านศาสดามุฮัมมัดเสียชีวิตไปปุ๊บเนี่ย โอ้โห แทบจะในชั่วข้ามคืนเลยครับ เอกภาพที่ท่านพยายามสร้างมาอย่างยากลำบาก มันเริ่มสั่นคลอนอย่างหนักเลย เหมือนทุกอย่างกำลังจะพังทลายลงมา พวกชนเผ่าต่างๆ ที่เคยภักดี ก็เริ่มแบบทยอยตีตัวออกห่างกันไป สงครามครั้งนี้แหละครับ ที่เราเรียกกันว่า สงครามริดดะ หรือบางทีก็เรียกว่า สงครามการละทิ้งศาสนา แต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่ออย่างเดียวเลยนะ แต่มันคือการเดิมพันเพื่อความอยู่รอดทางการเมืองของรัฐอิสลามที่เพิ่งเกิดใหม่ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ ตัดภาพมาที่ศูนย์กลางอำนาจที่เมืองมาดีนะ ตอนนั้นคือบรรยากาศตึงเครียดสุดๆ เลยครับ เหมือนมีภัยคุกคามเข้ามาจากทุกทิศทุกทางเลย พร้อมจะถล่มเมืองหลวงให้ราบเป็นหน้ากลองได้ทุกเมื่อ แล้วความกดดันมันก็สะท้อนออกมาในคำพูดนี้เลยครับ นี่เป็นคำพูดที่ผู้ส่งสารเอามาบอกคอลิฟะอบูบากัรมันคือเสียงของแม่ทัพที่กำลังสิ้นหวังแบบสุดๆ เลยนะ คือเขาบอกว่าถ้าเราส่งทหารออกไปหมด ก็จะไม่มีใครเหลือปกป้องมาดีนะอีกแล้ว เมืองหลวงอาจจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ได้เลย คือมันวิกฤตขนาดนั้นเลยครับ แล้วการกบฏครั้งนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีศูนย์กลางหรือหัวหน้าแค่คนเดียว ไม่ใช่เลย แต่มันเหมือนไฟลามทุ่งจริง ๆ ครับ คือมันปะทุขึ้นมาพร้อม ๆ กันทั่วคาบสมุทรเลย ซึ่งแน่นอนว่าเบื้องหลังมันก็มีสาเหตุที่ซับซ้อนมาก ๆ ซ่อนอยู่ อ่ะ แล้วอะไรล่ะที่เป็นชนวนของเรื่องทั้งหมดนี้ เราลองมาเจาะลึก 3 สาเหตุหลักๆ ที่อยู่เบื้องหลังการกบฏครั้งนี้กันดีกว่าครับ ก็จะมีเรื่องของศาสนา การเมือง แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องเศรษฐกิจปากท้องนี่แหละ ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดเลยก็คือเรื่องซะกาตครับ หรือภาษีภาคบังคับตามหลักอิสลาม คือฝั่งกบฏเขามองว่าไอ้ซะกาตเนี่ยมันเหมือนเป็นของที่ต้องจ่ายให้ท่านศาสดามุฮัมมัดเป็นการส่วนตัว พอท่านไม่อยู่แล้วก็จบกันไม่ต้องจ่ายแล้ว แต่ทางฝั่งของท่านคอลิฟะห์อบูบักรเนี่ยมองคนละมุมเลยครับ ท่านบอกว่าไม่ได้การปฏิเสธซะกาตเนี่ยมันเท่ากับปฏิเสธเสาหลักสำคัญของศาสนาอิสลามเลยนะ แล้วคำประกาศของหัวหน้าเผ่าคนหนึ่งที่ว่า ตอนนี้พวกท่านเป็นเจ้าของทรัพย์สินของตัวเองแล้ว โอ้โห มันชัดเจนมากเลยครับว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องของผลประโยชน์กับอำนาจเข้ามาเต็มๆเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อแล้ว แต่มันคือการประกาศอิสรภาพทางเศรษฐกิจ และการเมืองจากอำนาจส่วนกลาง แบบว่าเราจะไม่ส่งส่วยให้ใครอีกแล้ว อะไรทำนองนั้นเลยครับ โอเค ท่ามกลางวิกฤตที่ทุกอย่างกำลังจะพังเนี่ยแหละครับ ที่เราจะได้เห็นภาวะผู้นำที่เด็ดเดี่ยวของคอลิฟะห์คนแรก ท่านอบูบากัร ท่านไม่ยอมแพ้ครับ แต่กลับวางยุทธศาสตร์ที่ต้องบอกว่าเฉียบคมมากๆ เพื่อกอบกู้สถานการณ์ทั้งหมดนี้ แล้วยุทธศาสตร์ของท่านเริ่มยังไงอะเหรอครับ ท่านเริ่มจากการจัดทัพใหม่เลยครับ รวบรวมกำลังพลที่ยังภักดีทั้งหมดที่มีอยู่ แล้วแบ่งออกเป็น 11 กองทัพย่อย แต่ละกองทัพก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนเลยว่าจะต้องไปจัดการกับกลุ่มกบฏกลุ่มไหนที่ไหน เรียกว่าเป็นการกระจายกำลังไปจัดการปัญหาทั่วคาบสมุทรเลย ดูในตารางนี้สิครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเลย การแบ่งทัพออกเป็นหลายๆ สายแบบนี้ทำให้ฝ่ายคอลิฟะห์สามารถจัดการกับกบฏที่เกิดขึ้นพร้อมๆ กันในหลายพื้นที่ได้ คือมันมีประสิทธิภาพมากๆ เลยครับ เป็นยุทธศาสตร์ที่ฉลาดสุดๆ ในการรับมือกับศัตรูหลายๆ กลุ่มในเวลาเดียวกัน แล้วในบรรดาแม่ทัพทั้งหมดเนี้ยนะครับ มีคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นคีย์แมนเลย ก็คือคอลิดบินอาวาลีด ชายคนนี้มีฉายาสุดเท่ว่า ดาบของอัลลอฮ์ที่ถูกชักออกจากฝัก แค่ฟังฉายาก็รู้แล้วว่าฝีมือการรบไม่ธรรมดาแน่นอน และด้วยเหตุนี้แหละครับ ท่านเลยได้รับภารกิจที่หินที่สุด ก็คือการไปชนกับกลุ่มกบฏที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นเอง และแล้วปฏิบัติการรวมชาติก็เปิดฉากขึ้นครับ ตลอดระยะเวลาประมาณ 1 ปีเต็มๆ เนี่ย กองทัพของฝ่ายคาลิฟะห์ก็เดินหน้าลุยเลยครับ ปราบกลุ่มกบฏไปทีละกลุ่ม ทีละกลุ่มอย่างเป็นระบบจนราบคาบ ถ้าเรามาดูไทม์ไลน์กันนะครับ จะเห็นเลยว่า โอ้โห มันเป็นปฏิบัติการที่รวดเร็วมากจริงๆ ชนะแบบต่อเนื่องเลยครับ เริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ต้องปกป้องเมืองหลวงมะดีนะห์ไล่มาเรื่อยๆ จนไปจบที่การปราบกบฏครั้งสุดท้ายในเดือนกุมภาพันธ์ปีถัดไป คือทั้งหมดเนี้ยใช้เวลาไม่ถึงปีด้วยซ้ำครับ สุดยอดมาก แต่ต้องบอกว่าศัตรูตัวฉกาจที่สุดเลยเนี่ยก็คือชายที่ชื่อมุสไซลิมะครับ คนนี้เขาอ้างตัวเป็นศาสดาเหมือนกัน แล้วก็รวบรวมกองทัพได้แบบเยอะมากจริงๆ เพราะฉะนั้นการเอาชนะเขาให้ได้ในสมรภูมิยะมามะเนี่ยถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของสงครามครั้งนี้เลยครับ ถ้าแพ้ที่นี่ก็อาจจะจบเลย ทีนี้เรามาดูข้อมูลในกราฟนี้กัน โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ คือมันแสดงให้เห็นเลยว่าในศึกที่สำคัญที่สุด ชี้เป็นชี้ตายที่สุดอย่างยะมามะเนี่ย กองทัพของคาลิฟัสมีกำลังพลน้อยกว่าศัตรูเกือบ 3 เท่าเลยนะ ชัยชนะครั้งนี้เลยพิสูจน์ให้เห็นเลยครับว่ามันไม่ได้อยู่ที่จำนวนคน แต่มันอยู่ที่ยุทธวิธีกับพลังใจล้วนๆ เลย แล้วในที่สุดไม่ถึงปีครับ สงครามก็จบลง แต่ผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่การกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่เลย แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของคาบสมุทรอาหรับไปตลอดกาลเลยทีเดียว แล้วผลลัพธ์ที่ว่ามันคืออะไร นี่แหละครับ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย หนึ่งเลยคือ สงครามริดดาเนี่ย มันหลอมรวมคาบสมุทรอาหรับให้เป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะคะ 2 คือมันสร้างรากฐานอำนาจส่วนกลางที่แข็งแกร่งมากๆ และ 3 ซึ่งสำคัญสุดๆ เลยก็คือ มันได้เปิดประตูสู่การขยายอำนาจครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์นั่นเอง ลองคิดดูสิครับ กองทัพที่เพิ่งผ่านสงครามกลางเมืองที่ดุเดือดมาหมาดๆเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นกองกำลังที่เก่งกาจและมีประสบการณ์สูงมาก แล้วพวกเขาก็พร้อมแล้วครับ ที่จะเคลื่อนทัพออกจากคาบสมุทรอาหรับ ไปเจอกับมหาอำนาจของโลกในตอนนั้น อย่างจักรวรรดิไบแซนไทน์กับเปอร์เซีย และเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการขยายจักรวรรดิที่ว่ากันว่ารวดเร็วที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกเลย มันก็น่าคิดนะครับว่า จากสงครามกลางเมืองที่เกือบจะทำลายทุกอย่างให้พังพินาศ มันกลับกลายเป็นเบ้าหลอมที่สร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ยังไง เรื่องราวของสงครามริดดะเหาะก็คงเป็นคำตอบที่ดีที่สุดละครับ มันพิสูจน์ให้เราเห็นว่าบางครั้งวิกฤตที่ดูเหมือนจะเลวร้ายที่สุด ก็อาจจะเป็นสิ่งที่สร้างชาติที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาก็เป็นได้